สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลราคาทองคำในบ้านเรานะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 13 ถึง 17 ตุลาคม 2568 ค่ะ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่ ตลาดร้อนแรงแล้วก็ผันผวนสูงมากๆเลยนะคะ ราคาทองคำในประเทศนี่พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่อีกรอบแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ข้อมูลและบทวิเคราะห์ต่างๆ เนี่ยบอกอะไรเราบ้าง มีปัจจัยอะไรขับเคลื่อน แล้วก็แนวโน้มข้างหน้าจะเป็นยังไงกันค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพรวมสัปดาห์ที่แล้วก่อนเลยนะคะ ราคาทองคำแท่งในประเทศนี่ โอ้โห พุ่งขึ้นแรงจริง ๆ ค่ะ ทะลุระดับ 67,000 บาท ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่แถวๆ 67,400 บาทในวันศุกร์นะคะ ก่อนจะย่อลงมาปิดสัปดาห์ที่ 67,200 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อันนั้นก็แรงไม่แพ้กัน ทะลุ 4,360 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเลย อยากให้ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่า อะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ราคามันพุ่งขนาดนี้ค่ะ
ครับ หลักๆเลยก็คือความไม่แน่นอนทั่วโลกเลยครับ มันกลับมาอีกแล้ว ทั้งเรื่องความตึงเครียดภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนี่ ดูเหมือนจะกลับมารุนแรงขึ้นอีก มีทั้งประเด็นจีนจำกัดการส่งออกแร่ rare earth แล้วก็ทางทรัมป์เองก็ขู่ว่าจะขึ้นภาษีอีก 100%เลยนะ มีผล 1 พฤศจิกายนนี้แล้วด้วย
โห 100%เลยเหรอคะ
ครับ ยังไม่รวมเรื่องค่าระวางเรือที่แพงขึ้น ความขัดแย้งรัสเซียยูเครน อันนี้ก็ยังยืดเยื้ออยู่ ต้องรอผลเจรจาทรัมป์ปูติน แล้วก็สถานการณ์ทะเลจีนใต้ที่ก็ยังร้อนๆอยู่ครับ
ค่ะ มีแต่เรื่องใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีปัจจัยด้านเศรษฐกิจเข้ามาผสมโรงอีก คือตอนนี้ตลาดคาดการณ์กันว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย น่าจะลดดอกเบี้ย 0.25%ปลายเดือนตุลาคมนี้แล้ว อันนี้ก็ไปกดดันผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐให้ต่ำกว่า 4%
อ๋อ ค่ะ
บวกกับมีความกังวลเรื่องหนี้เสียหรือ NPL ของธนาคารภูมิภาคในสหรัฐเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็เรื่อง government shutdown ของสหรัฐที่ ก็ยังคาราคาซังแก้ไม่ได้สักที ปัจจัยทั้งหมดนี่แหละครับ มันก็เลยผลักดันให้นักลงทุนต้องวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven ซึ่งก็คือทองคำนี่เอง
เหมือนเป็น perfect storm เลยนะคะ หลายปัจจัยถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน นักลงทุนก็เลยต้องหาที่หลบภัยในทองคำ แล้วเหมือนจะมีเรื่องค่าเงินบาทเข้ามาเสริมด้วยใช่ไหมคะ ที่ช่วงนั้นเงินบาทค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ได้แข็งค่าตามท้องโลกเท่าไหร่
ถูกต้องครับ ปกติเวลาราคาทองโลกพุ่งแรงๆเนี่ย ค่าเงินบาทมักจะแข็งค่าขึ้นมาด้วย ซึ่งมันจะช่วยชดเชยผลกระทบต่อราคาทองคำได้บ้าง แต่รอบนี้ค่าเงินบาทค่อนข้างทรงตัวอยู่แถวๆ 32.5 ถึง 32.7 บาทต่อดอลลาร์ มันก็เลยยิ่งส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวขึ้นได้แรงกว่าปกติอีกครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าภาพรวมแนวโน้มหลักมันจะยังดูเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ แต่ว่าสัญญาณทางเทคนิคจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันเริ่มส่งเสียงเตือนดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับครับ อันนี้เห็นได้ค่อนข้างชัดจากดัชนี RSI โดยเฉพาะถ้าไปดูในกราฟรายเดือน จะเห็นว่ามันพุ่งขึ้นไปสูงมากจริง ๆ แต่ระดับที่เรียกว่าน่าสนใจ เพราะว่ามันไปเทียบเคียงได้กับช่วงที่เกิดวิกฤตใหญ่ ๆ ในอดีตเลยนะครับ
วิกฤตใหญ่ ๆ ในอดีตอย่างเช่นช่วงไหนคะ
ก็อย่างเช่น วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 หรือช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา หรือถ้าย้อนไปไกลกว่านั้น ก็คือช่วงทศวรรษ 1970 เลยทีเดียว คือมันเป็นระดับที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า ตลาดอาจจะร้อนแรงเกินไปแล้วนะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดการปรับฐานใหญ่ตามมาได้
การที่ RSI มันพุ่งไปเทียบกับช่วงวิกฤตใหญ่ ๆ ในอดีตได้นี่ น่าสนใจมากเลยนะคะ มันกำลังสะท้อนว่าภาวะปัจจุบันมันคล้ายคลึงกับตอนนั้นมาก ๆ หรือว่าเป็นแค่ตัวเลขทางเทคนิคที่มันร้อนแรงเฉย ๆ ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ ครับ คือแม้ระดับ RSI มันจะคล้ายกัน แต่บริบทแวดล้อมในแต่ละช่วงเวลามันอาจจะต่างกันก็ได้ อย่างสมัยก่อนอาจจะเป็นเรื่อง stagflation แต่ปัจจุบันมันเป็นส่วนผสมของความตึงเครียดภูมิรัฐศาสตร์โลก กับความคาดหวังเรื่องนโยบายการเงินของเฟด แต่ไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงจะเป็นอะไรก็ตาม สัญญานี้มันก็เตือนถึงความเสี่ยงที่สูงขึ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ แล้วก็มีอีกสัญญาณคือ ความผันผวนที่สูงผิดปกติในระหว่างวัน การที่ราคามันแกว่งตัวรุนแรงมาก ๆ อย่างเช่นร่วงลงไป 50-80 ดอลลาร์ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณของการกระจายของรายใหญ่ หรือการขายทำกำไรของรายใหญ่ แล้วก็แสดงว่าตลาดเริ่มไม่มีเสถียรภาพเท่าไหร่แล้วครับ
พอมีสัญญาณเตือนแบบนี้ออกมา มุมมองในตลาดก็คงเริ่มแตกต่างกันไปแล้วสินะคะ คงมีทั้งฝั่งที่ยังมองว่าย่อตัวลงมาก็เป็นโอกาสซื้อ กับฝั่งที่เริ่มเตือนให้ระวังการปรับฐานแรงๆแล้ว
ใช่เลยครับ ตอนนี้มุมมองหลากหลายมากจริง ๆ บางส่วนก็ยังมองว่าจังหวะที่ Gold Spot ย่อตัวลงมาราวๆ 50 ถึง 70 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าคิดเป็นราคาทองไทยก็น่าจะประมาณ 500 ถึง 700 บาท โดยอิงตามราคา Spot เป็นหลักนะครับ อันนี้อาจจะเป็นจังหวะให้เข้าซื้อสะสมได้
อืม ค่ะ
แต่ก็มีคำเตือนที่หนักแน่นกว่านั้นออกมาเหมือนกันว่า ให้ระวังการปรับฐานแรงๆ ในระดับ 300-500 ดอลลาร์เลยทีเดียว
300ถึง500 ดอลลาร์ โห อันนั้นถือว่าแรงมากเลยนะคะ
ครับ ซึ่งถ้าราคาทองโลกปรับฐานแรงขนาดนั้นเนี่ย มันอาจจะกระทบราคาทองไทยได้มากกว่า 4,000 บาทเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีปัจจัยพื้นฐานบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เช่นสหรัฐสามารถแก้ไขปัญหา government shutdown ได้สำเร็จ หรือว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมันผ่อนคลายลงหลังจากการประชุมเอเปก ดังนั้นความเสี่ยงที่จะซื้อที่ราคาสูง หรือที่นักลงทุนชอบเรียกกันว่าติดดอยเนี่ย มันก็มีอยู่จริง ต้องระมัดระวังครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ต้องระวังมาก ๆ แล้วสำหรับสัปดาห์หน้าล่ะคะ คือช่วงวันที่ 20 ถึง 24 ตุลาคม มีปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างคะ
คาดว่าความผันผวนน่าจะยังคงสูงต่อเนื่องนะครับ ปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยก็คือ ผลการเจรจาระหว่างทรัมป์กับปูติน ว่าจะมีความคืบหน้าอะไรไหม สถานการณ์สหรัฐจีนจะมีพัฒนาการไปในทิศทางไหน แล้วก็ความคืบหน้าในการแก้ปัญหา government shutdown ของสหรัฐด้วยครับ
ค่ะ
ส่วนในทางเทคนิคสิ่งสำคัญคือต้องดูว่า ราคาจะสามารถยืนเหนือแนวสำคัญที่ 4,300 ดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นทองไทยก็ประมาณ 67,000 บาทได้อย่างมั่นคงหรือเปล่า แนวรับสำคัญสำคัญที่ต้องจับตาก็อาจจะอยู่ที่บริเวณ 4,170 ถึง 4,200 ดอลลาร์ แล้วก็แนวถัดไปที่ 4,100 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบเป็นราคาทองไทยก็อาจจะอยู่แถวๆ 65,500 บาท ถึง 66,000 บาท หรืออาจจะต่ำกว่านั้นได้ ถ้าหากเกิดการปรับฐานลึกจริง ๆ ส่วนแนวต้านก็คือจุดสูงสุดเดิมที่เพิ่งทำไว้นั่นแหละครับ
ถ้าอย่างนั้นมีข้อแนะนำสำหรับผู้ที่กำลังติดตามสถานการณ์นี้ หรือนักลงทุนควรจะวางแผนรับมืออย่างไรดีคะ
ครับสำหรับนักลงทุนที่เน้นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ช่วงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุดเลย เพราะความผันผวนมันสูงมากจริง ๆ กลยุทธ์ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือ buy on dip อาจจะยังพอใช้ได้ แต่ต้องมีวินัยในการบริหารความเสี่ยงอย่างเคร่งครัดมากๆ ต้องตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจน
ค่ะสำคัญมากเลยนะคะ stop loss
ใช่ครับ ส่วนนักลงทุนระยะยาว แม้ว่าแนวโน้มหลักมันจะยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ราคาปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างสูงมากแล้ว การรอจังหวะที่ตลาดมีการปรับฐานลงมา อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพื่อให้ได้จุดเข้าซื้อที่เหมาะสม หรือมี margin of safety ที่ดีกว่าปัจจุบันครับ
สรุปได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้ง จากสารพัดปัจจัยลบและความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเบื้องหลังความร้อนแรงนั้น สัญญาณทางเทคนิคต่างๆ โดยเฉพาะ RSI ก็กำลังส่งเสียงเตือนถึงความเสี่ยงในการปรับฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าก็ยังคงเป็นสัปดาห์ที่ต้องจับตาทั้งปัจจัยพื้นฐาน และก็สัญญาณทางเทคนิคกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ มีจุดหนึ่งที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือการที่สัญญาณทางเทคนิคบางตัว มันร้อนแรงไปเทียบเท่ากับช่วงวิกฤตใหญ่ ๆ ในอดีตได้เนี่ย มันกำลังบอกเราว่า นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ หรือจุดสิ้นสุดของภาวะฟองสบู่ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของสภาวะโลกปัจจุบัน ที่มันซับซ้อนและไม่แน่นอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนสามารถรองรับราคาทองคำในระดับสูงแบบนี้ต่อไปได้ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ และคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลเชิงลึกที่เรานำมาฝากกันก็ครบถ้วนเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Money Skills